เส้นทางชีวิตของคุณหนูอันดับหนึ่งคิมโยจอง น้องสาวคนเล็กของตระกูลคิม จากเด็กสาวสู่สตรีเหล็กที่มากด้วยความสามารถและบารมี ยังคงเป็นที่สนใจเสมอสำหรับเรื่องราวของครอบครัวหมายเลขหนึ่งแห่งเกาหลี ตระกูลคิม ที่มีผู้นำสูงสุดถึง 3 รุ่น ได้แก่คิมอิลซุง คิมจองอิล และคิมจองอึน แต่ครั้งนี้ขอโฟกัสไปที่คิมโยจอง น้องนุชคนสุดท้องที่ถึงจะเป็นผู้หญิง แต่เธอคือผู้วางแผนกลยุทธ์ และอยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของผู้นำคิมจองอึน โดยเฉพาะช่วงหลังมานี้ เธอออกสื่อมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าคิมโยจองกำลังมีบทบาทสำคัญในประเทศ ดังนั้นเราไปทำความรู้จักเธอกันหน่อยค่ะสำหรับข้อมูลของคิมโยจองนั้น ถูกเปิดเผยให้สาธารณชนได้ทราบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ โดยมีการระบุว่าเธอเกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน ระหว่างปีคริสตศักราช 1987 ถึง 1989 คิมโยจองเป็นลูกสาวคนสุดท้องของคิมจองอิล ผู้นำเกาหลีเหนือรุ่นที่ 2 แม่ของเธอคืออนุภรรยาโคยงฮี มีพี่ชายร่วมสายเลือด2คนคือ คิมจองอึน ผู้นำเกาหลีเหนือคนปัจจุบัน และคิมจองซอนที่ไม่มีบทบาทอะไรเลย ในวัยเด็กคุณหนูคิมโยจองถูกส่งไปเรียนที่เมืองเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างปีคริสตศักราช 1996 ถึงปี 2000 พร้อมพี่ชายคิมจองอึน จึงทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันมากๆ หลังจากเรียนจบมัธยม เธอได้ย้ายกลับมาบ้านเกิด และเข้าศึกษาปริญญาตรี สาขาทหาร และวิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่มหาวิทยาลัยคิมอิลซุงแห่งกรุงเปียงยาง ที่ผ่านมาไม่มีใครทราบชื่อลูกสาวของคิมจองอิลคนนี้เลย เพราะในประวัติของผู้เป็นพ่อถูกระบุแค่ว่าเป็นเพศหญิง กระทั่งปี 2011 เธอปรากฏตัวครั้งแรกในงานศพของบิดา ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความเสียใจ ว่ากันว่าคิมโยจองเป็นลูกสาวคนโปรดของคิมจองอิล เนื่องจากความสามารถของเธอเอาชนะบรรดาพี่ชายได้เกือบหมด ถึงขนาดบอกอย่างภูมิใจกับคนรอบข้างว่า เขาดีใจที่ลูกสาวสนใจการเมือง ซึ่งพี่คิมเองก็รับรู้และสนับสนุนให้น้องสาวขึ้นดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมือง น้องสาวคนเล็กของท่านผู้นำเข้ามามีบทบาททางการเมือง และก้าวขึ้นตำแหน่งระดับสูงอย่างรวดเร็ว โดยในปี 2014 คิมจองอึนได้แต่งตั้งให้น้องสาวคนเล็กเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในคณะกรรมาธิการกลางของพรรคกรรมกร ต่อมายังได้มอบตำแหน่งรองผู้อำนวยการคนที่ 1 ของกรมประชาสัมพันธ์ที่สร้างภาพลักษณ์ให้กับพี่ชาย และยังควบหน้าที่ในโปลิสบูโร กลุ่มคนที่กำหนดนโยบายของเกาหลีเหนือ ในปี 2018 เธอเป็นสมาชิกคนแรกในตระกูลคิม ที่ไปเหยียบแผ่นดินเกาหลีใต้ ภายหลังจากสงครามเย็น เพื่อคุมนักกีฬา ร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในปี 2018 ที่เมืองพองชาง โดยคิมโยจองถูกวางบทบาททางการเมืองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการเปิดทางให้เธอเข้ามาดูแลเกี่ยวกับการลดความตึงเครียด เราจึงได้เห็นภาพของเธอ คอยจัดการเรื่องต่างๆ ในการพบกันระหว่างคิมจองอึนและโดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ให้เป็นไปอย่างราบรื่น รวมถึงภาพประวัติศาสตร์ควงแขนระหว่างสองผู้นำเกาหลี คิมจองอึนและมุนแจอิน ประธานาธิบดีฝั่งเกาหลีใต้ แต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปค่ะ ในปี 2019 เธอถูกปลดจากตำแหน่งสมาชิกโปลิสบูโร เนื่องจากการเจรจาถอดถอนอาวุธบนคาบสมุทรเกาหลีล้มเหลว แต่นั่นถือเป็นโทษที่น้อยมากเมื่อเทียบกับคนอื่นที่ทำงานพลาด และต้องเจอกับบทลงโทษที่หนักหน่วง บางคนถึงแก่ความตายเลยด้วยซ้ำ แต่ยังไงเลือดก็ย่อมข้นกว่าน้ำค่ะ ไม่มีใครที่ท่านคิมจะสามารถวางใจได้เท่ากับน้องสาวร่วมสายเลือด จึงได้กลับมารับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกครั้งในเดือนเมษายนปี 2020 โดยการ comeback ครั้งนี้ เธอไม่ได้สงบปากสงบคำอย่างที่ผ่านมา เพราะได้ออกมาตำหนิเกาหลีใต้หลายครั้ง ที่เพิกเฉยกับนักกิจกรรมที่โจมตีการปกครองของเกาหลีเหนือ กระทั่งตัดขาดความสัมพันธ์ และตอบโต้กลับอย่างรุนแรง ด้วยการระเบิดทำลายสำนักงานประสานระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ จนสถานการณ์สองเกาหลีระอุขึ้นมาอีกครั้ง และด้วยชื่อที่เริ่มปรากฏบ่อยครั้งทำให้หลายคนคาดว่านี่อาจเป็นสัญญาณให้รู้ว่าคิมโยจองกำลังจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในเกาหลีเหนือ อย่างไรก็ตามคิมโยจองจะสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำหญิงคนแรกได้หรือไม่นั้น คงต้องติดตามกันต่อไป ครั้งหน้าแพรวจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ